สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับโค้ชเมย์เมซินีธิกันธานะคะ วันนี้ค่ะโค้ชเมย์ก็จะเอาเรื่องของเรื่องราวของการ ตอบคำถามค่ะ มีหลายคนนะคะ inbox มาถามเมย์เนาะว่าเอ๊ะโค้ชเมย์คะระดับน้ำตาลในเลือดแค่ไหนถึงจะเป็นโรคเบาหวานค่ะ วันนี้เมย์ก็ขอขอบคุณนะคะ บทความดีๆจากเว็บไซต์ของโรงพยาบาลเปาโลค่ะ โรคเบาหวานนะคะ เป็นภาวะที่ร่างกายมีน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ เนื่องจากการขาดฮอร์โมนอินซูลินค่ะ หรือว่าการดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินนั่นเองนะคะทำให้กระบวนการดูดซึมน้ำตาลในเลือดให้เป็นพลังงานของเซลล์ในร่างกายเนี่ยมีความผิดปกติค่ะ หรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ จนเกิดน้ำตาลสะสมในเลือดปริมาณมาก หากปล่อยให้ร่างกายอยู่ในสภาวะนี้เป็นเวลานาน จะทำให้อวัยวะต่างๆเสื่อมเกิดโรคอาการและอาการแทรกซ้อนนะคะ โรคเบาหวานเป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากความผิดปกติของร่างกายของอวัยวะต่างๆทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น เกิดโรคแทรกซ้อนทางหลอดเลือดตามมา จนเป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะทุพพลภาพหรือเสียชีวิตในที่สุด โรคเบาหวานชนิดที่สองเป็นโรคที่พบได้บ่อยในประชากรไทย โดยพบมากขึ้นในผู้สูงอายุ ในปัจจุบันค่ะ ประเทศไทยยึดหลักเกณฑ์ตามสมาคมเบาหวานแห่งประเทศสหรัฐอเมริกา ในการจำแนกผู้ป่วยโรคเบาหวาน ด้วยการเติมปริมาณน้ำตาลในเลือด หากผลการตรวจหลังงดออกกำลังออกหลังงดอาหารและเครื่องดื่ม มีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรต่อเดซิลิตร แสดงว่า ระดับน้ำตาลขอโทษค่ะกดผิดเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะแสดงว่าไหนแล้วนะ แสดงว่าระดับน้ำตาลในเลือดปกติ ทั้งนี้ระดับน้ำตาลในเลือดยังบ่งบอกถึงภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานอีกด้วยนะคะ ซึ่งผู้ที่อยู่ในภาวะเสี่ยงเป็นโรคต่อภาวะเป็นโรคเบาหวาน สามารถพัฒนาจนเกิดโรคเบาหวานประเภทที่สอง เบาหวานที่เกิดจากการที่ตับอ่อนผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ไม่เพียงพอต่อการใช้ โรคหัวใจและโรคหลอดเลือดในสมองในอนาคตได้ง่ายขึ้น โรคเบาหวานมีอาการอย่างไร อาการหลักๆที่สื่อว่าคนนั้นมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานได้แก่ รู้สึกหิวบ่อย กระหายน้ำ ปัสสาวะมีปริมาณ มากและบ่อย อีกทั้งยังมีอาการอื่นๆประกอบอาทิเช่น เหนื่อย อ่อนเพลีย ผิวแห้ง เกิดอาการคันบริเวณผิว ตาแห้ง มีอาการชาที่เท้า หรือรู้สึกเจ็บแปลบๆที่ปลายเท้าหรือเท้า ร่างกายซูบผอมผิดปกติ โดย ไม่สามารถหาสาเหตุได้ เมื่อเกิดบาดแผลที่บริเวณต่างๆของร่างกายมักจะหายช้ากว่าปกติ โดยเฉพาะแผลที่เกิดกับบริเวณเท้า สายตาพร่ามัวในแบบที่หาสาเหตุไม่ได้ สิบ สัญญาณอันตรายของโรคเบาหวานนะคะ หนึ่ง อ่อนเพลียง่ายทั้งๆที่พักผ่อนเพียงพอและไม่ได้ป่วยไข้ ผอมลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ปัสสาวะบ่อยผิดปกติ หิวน้ำมากกว่าปกติ เพราะร่างกายสูญเสียน้ำจากการปัสสาวะบ่อย ตาพร่ามัวลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ปวดขาปวดเข่าผิวหนังแห้งและมีอาการคัน อาจจะคันตามตัวหรือคันบริเวณปากช่องคลอด เป็นฝีตามตัวบ่อยๆ อารมณ์แปรปรวนโมโหง่าย แผลหายช้าไม่แห้งสนิทหรือขึ้นสะเก็ดทีเสียที อินซูลินต่อร่างกายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องทำความเข้าใจเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าอินซูลินเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่สำคัญของร่างกาย จะใช้สำหรับการสร้างแล้วก็หลั่งออกมาของเบต้าเซลล์ของตับอ่อน มีหน้าที่พาน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่เนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ วันนี้ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นโรคเบาหวานหรือเป็นแล้วนะคะ เมย์อยากให้ ระวังการทานอาหารนะคะ วันนี้เมย์ก็เลยจัดทำอีบุ๊กขึ้นมาค่ะ เป็น หนึ่งร้อย อันดับน้ำตาลในอาหารที่ควรระวังไว้นะคะ ก็วันนี้เราเดินทางกันมาถึงลำดับที่ สี่สิบถึงสามสิบเอ็ด แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าครีมโรชีสนะคะ จะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะคะ อันดับที่ เดี๋ยวกันนะคะ อ่า อันดับที่ สามสิบเก้า นะใช่ไหม ช้ามากเลยเดี๋ยวกันนะคะ อันดับที่ สี่สิบ ค่ะ ก็จะเป็นของโปรดของคนผู้สูงอายุของแต่ละบ้านเลยนะคะ หลายๆบ้านเลยนะคะ ก็คือมะม่วงสุกค่ะ มะม่วงสุก หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยให้น้ำตาลสูงถึง สิบห้า กรัมนะคะ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยน่าจะมะม่วงหนึ่งลูกนี่น่าจะประมาณ สามสี่ สามสี่ห้าร้อย กรัมแล้วด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานน้ำตาลอ่ะเวลาที่เราเปรียบเทียบนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เรามีให้ปริมาณน้ำตาลเนี่ยเราจะเทียบสัดส่วนกับหนึ่งร้อยกรัมเนาะ เราจะต้องดูเอานะคะว่าหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยขนาดประมาณไหนนะคะ อันดับที่ สามสิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอม หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ให้น้ำตาลสูงถึง สิบห้า กรัมเลยนะคะ อันดับที่ สามสิบเก้า ค่ะ ช่วงนี้ส้มที่เชียงใหม่นี่กำลังอร่อยแล้วก็กำลังหอมหอมหวานๆเลยนะคะ ส้ม หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ให้ปริมาณน้ำตาลถึง ว้าย ไม่ มันไม่ยอมไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ให้ปริมาณน้ำตาลสูงถึง สิบสามจุดห้า กรัมเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปลำดับที่ สามสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นองุ่นค่ะ องุ่น หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ให้ปริมาณน้ำตาลสูงถึง สิบสองจุดห้า กรัมเลยทีเดียวค่ะ อันดับต่อไปจะเป็นอันดับที่ สามสิบหก นะคะ ที่เรามาดูกันเมื่อกี้นะคะ เป็นเค้กโรลค่ะ เค้กโรลให้น้ำตาลสูงถึง สิบเอ็ด กรัมเลยค่ะ อันดับที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นของโปรดของเมย์นะคะ ชอบแบบแบ่งแบ่งชั้นกินนะคะ ก็คือขนมชั้นนะคะ แค่เพียงหนึ่งชิ้นค่ะ ให้น้ำตาลสูงถึง สิบ กรัมเลยทีเดียวค่ะ อันดับต่อไปนะคะจะเป็นอ่าขนมหม้อแกงค่ะ ขนมหม้อแกงหนึ่งชิ้นนะคะ ให้น้ำตาลสูงถึง สิบ กรัมเลยนะคะ อันดับต่อไปค่ะ เป็นของเป็นอาของกินนะคะ เป็นอาหารนะคะ อาหารแกงส้มค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าแกงส้มหนึ่งถ้วยเนี่ยให้น้ำตาลสูงถึง สิบ กรัมเลยทีเดียวนะคะ อันดับ รองสุดท้ายนะคะ น้ำกาแฟค่ะ กาแฟหนึ่งซองนะคะ ให้น้ำตาลถึง สิบ กรัมเลยทีเดียวนะคะ อันดับที่ สามสิบเอ็ด นะคะ อันดับสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ก็คือนมจืดนะคะ นมจืดหนึ่ง หนึ่งกล่องนะคะ ให้น้ำตาลสูงถึง สิบ กรัมนะคะ มีหลายคนนะคะ inbox มาถามโค้ชเมย์ว่าโค้ชเมย์นมจืดอะนมอะมีน้ำตาลด้วยเหรอ กาแฟสดมีน้ำตาลด้วยเหรอ ใช่ค่ะ มันมีกาแฟเออมันมีน้ำตาลแฝงนะคะ ทุกคนต้องระวังไว้ให้ดีนะคะ อันดับสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการกิจกรรมการแจก อีบุ๊กนะคะ เป็น อีบุ๊ก หนึ่งร้อย อันดับเมนูอาหารน้ำตาลต่ำนะคะ ทุกคนสามารถกดเข้าไปใน ไลน์ ไอ ดี แอท สองสองแปด ยู ไอ ยู จี อาร์ นะคะ เพื่อที่จะขอลิงก์ของ อีบุ๊ก ได้เลยนะคะ โค้ชเมย์แจกฟรีอยู่นะจ๊ะทุกคน อย่าลืมเข้ามา inbox เข้ามาขอได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ อันดับของ อาหารน้ำตาลต่ำลำดับที่ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเอ็ด นะคะ สี่สิบ นะคะ ก็จะมีนมจืดค่ะ ให้น้ำตาล สิบ กรัม กาแฟ หนึ่ง ซอง น้ำตาล สิบ กรัม แกงส้ม หนึ่ง ถ้วย น้ำตาล สิบ กรัม ขนมหม้อแกง หนึ่ง ชิ้น น้ำตาล สิบ กรัม ขนมชั้น หนึ่ง ชิ้น น้ำตาล สิบ กรัม เค้กครีมเค้กโรครีมสดนะคะ น้ำตาล สิบเอ็ด กรัม องุ่นเขียว น้ำตาล หนึ่งร้อย กรัม ส้ม น้ำตาล หนึ่งร้อย กรัม เออน้ำตาลขอโทษค่ะองุ่นเขียว หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาล สิบสองจุดห้า กรัม ส้ม หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาล สิบสามจุดห้า กรัม กล้วยหอม หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาล สิบห้า กรัม มะม่วงสุก หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาล สิบห้า กรัมนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะโค้ชเมย์ก็จะมาแบ่งปันนะคะ อันดับน้ำตาลในอาหารค่ะ ในลำดับที่ สามสิบถึงยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามาลุ้นกันค่ะว่า ข้าวหมกไก่นะคะ จะให้ปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ให้โค้ชเมย์ด้วยนะคะ กับโค้ชเมย์เมซินีทีกันทาค่ะ สวัสดีค่ะ